สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเซียทาโร่นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แม่หมอก็จะมาทำคลิปวิดีโอหัวข้อ เขาลืมคุณแล้วหรือยังนะคะ อันนี้มอบให้กับคนที่ เลิกลานะคะมาแล้วนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์มีปัญหานะคะ อาจจะถามถึงคนรักที่คุณยังไม่ลืมเขานะคะ บางคนอาจจะถามแฟนคนที่ 1 คนที่ 2 คนที่ 3 อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ถามถึงใครก็ได้ที่คุณยังไม่ได้ลืมเขาแล้วเราอยากจะรู้ว่าแล้วเขาคนเนี้ย คนที่คุณนึกถึงคนคนนี้ เขาลืมคุณแล้วหรือยังนะคะ ถามถึงคนไหนก็ได้นะคะที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 กอง เริ่มจากกองที่ 1 2 3 นะคะ เรื่องราวนะคะก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอเพื่อนๆทุกคนนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เท่านั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ไพ่กองที่ 1 เขาลืมคุณแล้วหรือยังนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ Ten of Swords นะคะ คุณสองคนน่าจะ จบกันมาสักพักแล้วนะคะ อาจจะเป็นคนที่ อาจจะไม่ใช่แฟนปัจจุบันก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นแฟนปัจจุบันที่เลิกลากันไปสักพักหนึ่งนะคะ Three of Cups The Sun Seven of Pentacles นะคะ Eight of Wands Devil Five of Wands แล้วก็ Nine of Cups นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะแม่หมอมองว่าตัวคุณเองอาจจะดิวอยู่กับคนที่ค่อนข้างที่จะฮิตฮอตนะคะ เป็นคนที่แบบว่ามีเสน่ห์ มากๆนะคะ เป็นคนที่มีชื่อเสียง เป็นคนที่ ใครๆนะคะก็รู้จักเขาแล้วก็เป็นคนที่แบบว่า น่ารักน่าหลงไหล เป็นคนสนุกสนาน เป็นคนเฮฮา ใครที่อยู่ใกล้ๆ คนคนนี้จะรู้สึกว่ามีพลังงานของความดึงดูด แล้วก็ มีความสุขสนุกสนาน แล้วก็ดึงดูดในเรื่องของ อารมณ์ด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ อารมณ์พวก 18 บวกนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 เป็นคนที่แบบว่า มีเสน่ห์มากนะคะ แล้วก็เจ้าชู้มากด้วยนะคะ แล้วก็ณตอนนี้ เขาเริ่มต้นใหม่นะคะ เขาเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว เขามีความรักความสัมพันธ์นะคะ ใหม่ๆไปแล้ว แล้วก็อาจจะมีคนในชีวิตเขาเนี่ยหลายคนด้วยเช่นเดียวกัน คือไม่ได้มีแค่1คนนะคะ อาจจะมี2คน3คน ด้วยความที่เขาเป็นคนที่แบบบริหารเสน่ห์ให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วย แล้วก็มีคนเข้าหาเขาอยู่ตลอดเวลา ถ้าใครที่เขารู้สึกชอบแล้วเขารู้สึกถูกใจ เขาก็คุย เขาก็คบด้วยอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้แบบ จะจริงจังในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ เพราะว่าตัวคนคนนี้เขายังคงรักตัวเอง เขายังมองหาความสุขใหม่ๆ มองความตื่นเต้นนะคะ ให้กับตัวเองอยู่นะคะ คือยังไม่ได้จะจริงจังกับใครเป็นตัวเป็นตนนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะสำหรับเขาคนนั้นของคุณที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ ส่วนถามว่าเขาลืมคุณแล้วหรือยังแม่หมอมองว่าตัวเขาเองเนี่ยมันจะมีแบบบางช่วงบางตอนบางอารมณ์บางเวลาที่เขาคิดถึงแล้วก็โหยหาคุณนะคะ คือมันไม่ได้เป็นพลังงานของการลืมถึงแม้ว่าเขาจะเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว มีคนใหม่ๆเข้ามาหาเขาอะไรเงี้ย แต่เขาก็ยังคงนึกถึงคุณ แต่ว่าเขานึกถึงในเรื่องของร่างกายนะคะ ไม่ได้แบบไปนึกถึงในเรื่องของจิตใจที่เขายังคงรัก เขายังคงโหยหา แต่ว่าเขานึกถึงในเรื่องของจินตนาการนะคะ ในเรื่องของแบบ 18 บวกกับคุณนะคะ แม่หมอมองว่าคุณสองคนอาจจะเป็นคนที่คลิกกันนะคะ ในเรื่อง ของความสัมพันธ์นะคะ ในเรื่องของ 18 บวกที่มันจะคลิกกันมากๆ แล้วก็คุณก็แบบเหมือนเคมีมันตรงกันอะทั้งสองฝ่ายอะไรประมาณนี้ คือมันเป็นอะไรที่อยู่ด้วยแล้วคือมันให้ความรู้สึกชอบ รู้สึกตื่นเต้นสนุกอะไรแบบเนี้ย คือโมเมนต์ของคุณสองคนน่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องราวของ การ take care ในเรื่องของสภาพจิตใจเนี่ย แม่หมอมองว่าเขาอาจจะยังแบบยังไม่ได้ใส่ใจคุณ ยังไม่ได้สนใจคุณอะไรขนาดนั้นนะคะ คือมันเป็นอะไรที่ดึงดูดกันเพียงแค่ร่างกายนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1เขายังไม่ได้ลืมคุณ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ว่าอยากจะ เขาเรียกว่า คือไม่ได้อยากจะกลับมามีคุณเพียงแค่คนเดียวนะคะ คือเขาก็ขอใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยๆแบบนี้ ถ้าคุณยอมรับในตัวเขาได้ คุณก็สามารถที่จะคบกับเขาได้ แต่ว่ามันจะไม่ใช่ความแบบ ผูกพันที่เขาจะต้องมา โฟกัสที่คุณคนเดียวนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ก็ยังไม่ได้ลืมค่ะ ถามว่าถ้าคุณจะกลับมาเขาก็ยินดี แต่ว่าเขาก็ ไม่ได้อยู่กับคุณเพียงคนเดียวนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1คือเขาอาจจะมองหา คนที่ใช่ที่สุดของเขาอยู่ในตอนนี้ก็ได้ ซึ่งตัวคุณเองอาจจะยังไม่ใช่อะไรประมาณนี้ คือคุณอะใช่เรื่อง มันใช่บางอย่าง แต่มันไม่ใช่บางอย่างอะไรแบบนี้ มันก็เลยทำให้เขาอะยังไม่ได้เลือกที่จะหยุดอยู่ที่คุณนั่นเองนะคะ มันอาจจะด้วยความขัดแย้งนะคะของคุณสองคนนะคะ คือแบบ มันคลิกกันแค่เรื่องเดียว แต่เรื่องอื่นมันไม่คลิก มันไปกันไม่ได้ นิสัยไปกันไม่ได้ ทัศนคติมันไปกันไม่ได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็คุณสองคนก็อาจจะต้องแบบจบความรักความสัมพันธ์ด้วยหลายๆอย่างนะคะ ในเรื่องของเรื่องราวของมือที่3เรื่องราวของความเจ้าชู้ แล้วก็ในเรื่องราวของการ ความคิดทัศนคติที่มันไปกันไม่ได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะเอาเป็นว่านะคะถ้าเขาคิดกับเราแค่เพียงร่างกายเราก็ไม่ต้องไปโฟกัส เรื่องของเขาก็ได้เราก็โฟกัสในเรื่องของเราดีกว่านะคะทำงานหาเงินเก็บเงินไปนะคะแล้วก็ไปกินไปเที่ยวนะคะไปแบบเปิดหูเปิดตาก็ได้นะคะก็คือแบบเปิดรับพลังงานใหม่ๆละกันนะคะอย่าไป โฟกัสแต่เรื่องของเขาเพียงแค่ เรื่องเดียวนะคะเพราะว่าตัวเขาเอง คือ เขายังไม่พร้อมที่จะโฟกัสเรื่องของคุณนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็มันเป็นความผูกพันนะคะในเรื่องของร่างกายแต่ว่าในเรื่องของจิตใจมันยังแบบ มันยังให้กันไม่ได้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่2ว่าเป็นอย่างไรนะคะ เขาลืมคุณแล้วหรือยังนะคะ Six of Wands นะคะ Judgment Lovers ยังคงคิดถึงกันอยู่นะคะ Six of Pentacles Nine of Swords คิดถึงมากนะคะแต่ทำอะไรไม่ได้เลยในช่วงเวลานี้นะคะ Eight of Cups นะคะ Seven of Wands บางคู่บางคนอาจจะบล็อกกันเกิดขึ้นมีการบล็อกกันเกิดขึ้นไม่ได้พูดคุยไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารติดต่อมาก็ติดต่อไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2พลังงานมันเป็นการเหมือนบล็อกการติดต่อสื่อสารไม่พูดไม่คุยไม่เจรจาไม่พบหน้าไม่อะไรทั้งนั้นตัดแล้วตัดเลยนะคะก็คือแบบ อารมณ์น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะถามว่าเขาลืมคุณแล้วหรือยังแม่หมอมองว่าเขายังไม่ได้ลืมคุณนะคะคนคนนี้ลืมคุณยากนะคะคือลืมแม่หมอมองว่าต่อให้อยากจะลืมอ่ะมันก็ลืมไม่ได้ด้วยความที่คุณสองคนน่ะมันเป็นคู่ในอดีตชาติ ที่มาเจอกันในชาตินี้นะคะคือมันเป็นฟีลที่แบบเหมือนเคยเจอกันมาก่อน ในชาติที่แล้วนะคะแล้วชาตินี้ก็คือก็มาเจอกันอีกครั้งอาจจะมาชดใช้ ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะบางคนก็เหมือนมาใช้เวรใช้กรรมร่วมกันก่อนอะไรเงี้ยให้มันแบบให้มันจบ อะไรประมาณนี้นะคะคือที่ผ่านมาคือมันอาจจะแบบคุณอาจจะทำเขาเสียใจมาในชาตินี้เขาก็อาจจะทำให้คุณเสียใจนะคะ มันเหมือนเป็นอะไรที่มันผูกกรรมกันมาตั้งแต่ในอดีตนะคะซึ่งตัวเขาเองก็ มีความผูกพันกับคุณแบบนั้นเหมือนกันนะคะมันเป็นความรักความผูกพันที่อาจจะผูกพันกันทางด้านจิตวิญญาณด้วยนะคะคือเขาคนนี้ เขาก็เป็นคนที่รักคุณนะแต่บางครั้งเขาก็ไม่รู้หัวใจของตัวเองนะคะว่า เขารักคุณหรือเปล่าแต่ว่าต่อให้เขาไปมีใครนะคะไปเริ่มต้นใหม่ อะไรยังไงก็ช่างเขาจะไม่มีวันที่จะลืมคุณได้เพราะว่าคือ อาจจะด้วยว่าคุณสองคนมันเป็นความผูกพันมากันตั้งแต่ในอดีตนะคะมันก็เลยที่จะลืมกันยากตัวคุณเองก็ลืมเขาไม่ได้นะคะคือต่างฝ่ายต่างแบบต่อให้มีคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคบกับมีแฟนใหม่แล้วเริ่มต้นใหม่แล้วมีครอบครัวแล้วแต่คนที่จะยังอยู่ในความทรงจำยังอยู่ในใจก็คือ ตัวเขาแล้วก็คือตัวคุณด้วยเช่นเดียวกันคือมันมีอะไรที่ผูกกันทางจิตแล้วก็ทางแบบ มันเป็นเรื่องของ ที่มันเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่ในอดีตนะคะสำหรับพลังงานของคนที่เลือกไพ่กล่องที่2นะคะคือ การที่คุณสองคนจะ ได้กลับมาคบกันนะคะแม่หมอมองว่าคุณสองคนมีโอกาสไหมที่จะกลับมาคบกันมีโอกาสสูงมากๆแต่ว่า ในวันที่คุณสองคนจะกลับมาคบกันเนี่ยมันจะต้องผ่านเรื่องราวความรักนะคะที่แสนเจ็บปวดนะคะแล้วก็ผ่านในเรื่องราวของการเลิกลานะคะแล้วก็ไปมีชีวิตใหม่ไปคบกับคนใหม่ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆในชีวิตแล้วณวันหนึ่ง คุณสองคนจะมีโอกาสได้กลับมาพบเจอกันแล้วก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยมันดีกว่าคือ เขาอาจจะเป็นคนที่กลับมาดูแลคุณแล้วก็ support คุณก็ได้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่2แต่ว่ามันจะต้องผ่านจุดของการเลิกลากันก่อนแล้วก็ไปเรียนรู้ชีวิต ใหม่ๆซึ่งตัวคุณเองก็เหมือนกันนะคะคือแม่หมอมีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นในลักษณะนี้ที่ว่า คบกันแล้วก็มีลูกด้วยกันแต่ว่าเลิกกันไปแบบ10กว่าปีแล้วก็กลับมาคบกัน แล้วกลับมาเป็นคนที่แบบเป็น Family Man มากๆจากในอดีตที่เป็นแบบสำมะเลเทเมานะคะไม่เอาอะไรเลยครอบครัวไม่เอาอะไรไม่เอาพอกลับมาครั้งนี้คือแบบเป็นคนที่แบบรักครอบครัวมากๆแล้วก็ทำเพื่อครอบครัวแบบสุดๆไปเลยนะคะอันนี้ก็คือพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองที่2ก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ต้องผ่านในเรื่องราวของการเลิกลากันก่อนนะคะแล้วก็ กลับมาคบกันแล้วก็จะเป็นความรักที่ดีแล้วก็เป็นความรักที่มั่นคงเพราะว่ามันอาจจะ ด้วยความที่มันเป็นพลังงานของ การ เขาเรียกว่าอะไรจะเรียกว่าชดใช้กรรมมันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นมันอาจจะเป็นด้วยความที่ จะต้องผ่านความเจ็บปวดด้วยกันทั้งคู่ก่อนนะคะถึงจะกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในอดีตคุณก็อาจจะเป็นในลักษณะนี้ก็ได้แล้วมา ในภพชาตินี้มันก็เลยจะเป็นจำเป็นที่จะต้องมาชดใช้ให้ซึ่งกันและกันก่อนแล้วก็ค่อยกลับมาเป็นคู่กันนะคะอันนี้พลังงานของผู้ที่เลือกไพ่กองที่2ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเขายังไม่ได้ลืมคุณนะคะหัวใจเขายังอยู่ที่คุณ มีคนอื่น มีคนใหม่ แต่ก็ ใจยังอยู่ที่นี่นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2เอาเป็นว่า ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามนะคะ เราก็อย่าไปยึด แล้วก็โฟกัส แล้วก็รอคนคนนี้ว่าจะกลับมาคบกัน เพราะว่าอาจจะไม่ได้กลับมาคบกันก็ได้ อันนี้มันเป็นแค่พลังงานหน้าไพ่โดยทั่วไปโดยรวมๆนะคะ มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของเรา แต่ต่อให้มันเป็นดวงส่วนตัว แม่หมอก็มองว่ามันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องรอปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาดีกว่านะคะ ตัวเราเองก็ต้องมีชีวิตใหม่ๆของเราด้วยนะคะ อย่าเอาแต่รอนะคะ ถ้าจะกลับมาก็ขอให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตาละกันนะคะ เดี๋ยววันหนึ่งถ้าเกิดคุณเป็นคู่กันจริงๆ เขาก็จะเหวี่ยงคุณสองคนมาเจอกันอีกครั้งนะคะมาเดี๋ยวเรามาดูไพ่กองที่3เขาลืมคุณแล้วหรือยังนะคะ Nine of Swords แม่หมอมองว่ายังไม่ลืมหรอก เพราะว่า โกรธคุณอยู่นะคะ โกรธแล้วก็โมโหคุณมากๆด้วยนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ Page of Swords นะคะ ยังคงส่องคุณอยู่เลยนะคะ Justice Eight of Wands คุณอาจจะเจอกันจากโลกโซเชียลนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3 Seven of Swords เขายังส่องคุณอยู่เลยค่ะ ยังคงส่อง ยังคงมองนะคะ ยังคงแบบ ดูคุณจาก Facebook ต่างๆนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ แต่คุณสองคนน่าจะทะเลาะกันมีเรื่องกันนะคะ แล้วก็เหมือนต่างฝ่ายต่างทำให้มีความแบบเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกแบบ โกรธเคืองกันอยู่ อาจจะด้วยความที่ทะเลาะกันแล้วใช้คำพูดที่ ไม่ดีแล้วก็รุนแรงใส่กัน อาจจะทะเลาะกันค่อนข้างที่จะหนักมากๆ มันเลยเป็นพลังงานของความรู้สึกแบบ โกรธเคืองนะคะ นึกถึงทีไรก็โมโหทุกทีอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ ถามว่าเขาลืมคุณแล้วหรือยัง ไม่ลืมนะคะ ยังไงก็ไม่ลืมอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าลืมคงไม่ส่อง ถ้าลืมก็คงไม่มองนะคะ ส่องส่องมองมองอยู่นะคะ แต่ว่าในทุกๆครั้งนะคะ ที่เขานึกถึงคุณ เขาก็จะโกรธคุณ แล้วก็โมโหคุณมากๆด้วย แล้วก็คือแบบ ยังไงดีอะ คือ ไม่รู้จะทำยังไง แต่ว่า จะลืมก็ลืมไม่ได้นะคะ คือมันเป็น Ten of Wands เนี่ย มันคือแบบเหมือนตัวเขาเองเขาก็แบบไม่สบายใจเหมือนกันนะคะ กับการที่ต้องห่างกัน แล้วก็ต้องหยุด การแบบการคบ คือ ต้องห่างกัน ต้องเลิกกันในช่วงเวลานี้ คือแบบว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่โอเคเหมือนกัน แต่ว่า ถามว่าเขาอยากติดต่อสื่อสารกับคุณหรือเปล่า เขาก็อยากติดต่อสื่อสาร แต่ว่าคือตอนนี้คือด้วยความที่อารมณ์มันไม่ได้นะคะ คือแบบ อารมณ์มันไม่ได้ก็คือขออยู่คนเดียวไปก่อน คืออาจจะขอแบบสงบสติอารมณ์ก่อนนะคะ ให้แบบว่า จิตใจสงบนิ่งนะคะ ไปจำศีลก่อนอะไรประมาณนี้ ไปนั่งสมาธิก่อนนะคะ อาจจะแบบ ขอเวลาก่อนเพื่อให้ อารมณ์ที่มันอยู่ในใจ ความรู้สึกที่มันอยู่ในใจที่มันโกรธเคืองโกรธแค้นกันอยู่เนี่ย ให้มันคลายหายไปก่อน ค่อย กลับมาคุยกันอีกครั้งนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่ 3 พลังงานนะคะ เป็นพลังงานของ ความแบบ เขาเรียกว่า ความรู้สึกโมโหนะคะ ที่ต้องนิ่งเงียบหายไปอาจจะด้วยความที่ทะเลาะกันก็ได้นะคะ คือทะเลาะกันหนักมาก มันก็เลยต้องแบบต้องถอยห่าง ต้องถอยห่างไปตั้งหลักก่อนนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่ 3 นะ แต่เมื่อใจเย็นเย็นแล้วอารมณ์เย็นแล้วก็อาจจะต้องมีการกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 นะคะ โอเคสำหรับไพ่กองที่ 3 ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ แม่หมอก็ต้องขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ